สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ที่ชอบในการต่อนกเขาทุกๆท่านทุกๆ กราบสวัสดีทักทายไปหาอาจารย์ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาทุกๆท่านทุกๆคนครับผม วันนี้ก็ออกไม้กับอาจารย์ครับผม โทรส่วนผมแต่ว่าเนี่ย ไปสอบรถให้เนี้ยผมว่า บ่ลงครับ มาหมายคู่อ่าง นั่งใส่บ่วงก็ได้ยินไอ้นี่ ดิวตันตัวหนึ่ง ก็ จังได้ก็กราบ ขอบพระคุณไปยังอาจารย์ที่กดติดตามทั้ง สามช่องทางให้ ช่องนำให้ช่องสิงห์คนต่อนก ครับผมก็กราบขอบขอบคุณขอบคุณ ที่ผู้ที่ติดตามแล้วก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม สำหรับคนที่ยังบ่ได้ติดตามก็ ที่กำลังที่ติดตามก็ ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับผม บ่ได้ดอกครับมื้อนี้มาบ่หมาน นี่เป็นเวลาเจ็ดโมงเจ็ดนาฬิกาครับผม บ่ลงเลย เอริวตันนี่ ขันอยู่ กกคูนครับกก บ่แม่นกกนี่เด้กก กกต่ำๆฟังเนาะ อาจารย์ไว้ใส่ทางใต้ นะครับ เก็บนก นี่เสียงรถอาจารย์มาเลยเว้ย สงสัยบ่ได้คือ บ่ลงมัน เป็นจังไดล่ะ นกตัวก็เฮ็ดเอาดึงเอาอยู่ คือบ่ลงเนาะ ถ้าบ่แย่ถ้าบ่ได้ย้ายไม้ก็สิ กลับแล้วครับ ไปตัดไม้สานคันเกงคันซิง นกขุม สานไว้สิบ กว่าหลัง สานไว้สิบกว่าหลังบ่ทันได้เหลาคันใส่ เกี่ยวด้ายสามนำอาจารย์ไปสานอีกจัก ห้าหกหลังอยู่ ว่างๆ บ่ลง นายเดินบ่ลงนี่ล่ะ ดึงลงดึดึงอีกแหละ นกตัวเฮ็ดเอา คักเติบอยู่ บ่ลงไม้นี่มันเป็นจั่งใดแต่มัน บ่ค่อยสู้นกต่อ นกหลายอยู่ครับมาสะ มาถึงหมายมื้อเช้านี้ แต่บ่ ลง คันดึงเอาสองกุกเสียงกลางโดนเลยครับโดนเลย ไปเป็นสามสิบสี่สิบนาทีพุ่นล่ะ บ่ลงเลย บินหนี เบิ่งกุกเสียงใหญ่ก็ขันเถียงอยู่ก็บ่ลง ก็จั่งว่าล่ะครับมีมื้อได้มื้อบ่ มื้อได้มื้อหมานก็มีมื้อแห้วก็มีนะครับ ธรรมดาเป็นธรรมดา มีมือได้มือบ่ มือได้มือได้มันมือใดมันก็ ลงเร็ว มือใดมันสิได้มันก็ลงเร็ว ไปครับ ออกไปหาอาจารย์ไปหารถนั่นละ นี่ครับเสียงใหญ่จับอยู่นี่ บ่ลง สองกุกเสียงกลางจับอยู่นี่ บ่ลง ไม้นี่ยอมรับว่าเหนียว เมื่อสองเถื่อตามเถื่อก็ บ่ลง ก็สิให้เวลา ไม้ละชั่วโมงเท่านั้นล่ะครับ เช็คไม้ ถ้าไม้ใดมันสิลงมันแป๊บเดียวครับบ่เกินห้านาที สูงสุดสิบนาทีครับ เพื่อเขาขันเถียงขันหยังกัน นี่จะเลยข้างเขามาครับ <laughs> พวกปันไดกระมุนเข้ามา เออเออ เออ เฮ้ย เฮ้ยเจ้าของนามาตัดไม้เผาถ่านครับ จังว่าเก็บเร็วเนี่ย อีกอย่างนกก็บ่สู้นกปักให้นกตัว จังว่าผม บ่อันนี้ปานใด ผมเก็บเร็วเนี่ย แม่นเมื่อนี้จากบ่อาจารย์ มานำกันเมื่อนี้จากเด้เนาะ หมดมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว <laughs>
เอาระบบผู้ว่า
โอ้ยไม่สิโล่งบ่โล่ง บ่โล่ง
ไปอยู่นอกห้องหลวงพ่อกัน
บ่ได้ออกโดนเนาะ
อืม
บักมีหลิวตัวหนึ่งมาขันเถียง
อืม
บ่ลง
ไปทางไหนครับนกนี่ได้ยินบ่
ได้ยินแต่เจ้าหนีไปพุ่นแหละ
มันห้องอยู่ดี
เออ ห้องโดนเติบอยู่
อยู่ในเด้อเขามาถึงหูเด้อ วิ่งอยู่ในของมันอยู่
เอาตัวใดมา
แต่เอาหมด
สองกุก
สองกุก
เอาสองกุกมา
อืม ว่าคนก็จะบักนั้นหิวเมื่อว่านี้ยินบ่เป็นกันเลย
<laughs>
ที่หน้าครับ
เกือบตายน้ำเลย <laughs>
เดี๋ยวฟังห้องมาตายมันเหมือนเรื่องที่ว่า
พูนไปตะเวนออกพุ่นเด้นี่บัดนี้ ไปขันตะเวนออก นกเขา
เกี่ยวกับฝุ่นเนาะไปต่อฝุ่นเนาะข้ามเนื้อฝุ่นเนาะ
พูนขันอยู่พุ่นเด้นี่
ที่ไหน ไหน
ย่านนกตัวคัก
ที่นี่ไปต่อตรงนั้นเนาะเหมือนมันโอ้โห
<laughs>
เอ้ยนี่ก็เคยเจอนี่
ใหญ่ไม้ครับใหญ่ไม้ คนมาตัดไม้ลงเตาน้ำมื้อเช้านี่ มองคอยนั่น มองคอยนั่นว่า
มองนั้น
มาตัดไม้ลงเตา
ไปต้องไปข้างไหน
น่ะน่ะกัน
มีบ่
เออ
ใกล้นี่
เออย่างไปเลย
มีแล้วพี่
เออย่างไปเลย
มันลูกพดกันไป ไปทางไหนสิได้เนาะ
ไปข้างในนั่นแหละ
อืม ใช้ตัวใช้วางไหน คุณละที่
ไอ้ตอนข่อยมาเพิ่นเขาตอนข่อยได้นั่นเขาบ่ทันได้หว่าน
เอออยู่
มอง ใต้กกไอ้นี่ละใต้กกไอ้กกดูน้อยอยู่คันเทีย ยับไปอีกมันสิเป็นไอ้เดินอยู่ดอกเป็นเปลี่ยน อืมเขาจะว่าจับเต็มเลยมือข่อยมา
อยู่ก็ว่า
เออกกนี่
อยู่ที่ต่อนำเนาะ โอ้หัดอยู่มื้ออื่นเด้อ
มันจับน้ำมันนี่ละนี่นกเขาใหญ่
ใช้มีดคือเฮ็ดงอๆดีแท้
เกี่ยวเก่าตัว
อืม คือนั่งอยู่โพ้น คือนั่งอยู่ก่อน เฮ็ดเฮ็ดให้มันขันน่ะ
<laughs> กันบ่กันยาตัว <laughs> สวย มันสวย
ตอนใส่บ่ถูกเหลืออยู่ เฮามันเขาบ่ควร
มันสวยเฮ็ดจั่งใด
เดี๋ยวหมู่เข้าไปต่อสิได้ต่อง่าย
หัดไปซั่นล่ะ หัดหัดไปมันก็อันนี้ดอก ข่อยมาต่อก็บินมาโลดเด้
หือ
มือข่อยได้นะอยู่คันนั่นล่ะ
มีมาเลยติโอ้ยเครือหกดึงว่าซั่น
เออ หม้องเจ้าใส่นั่นล่ะ
อืม ธรรมดาดอก คือว่ามุงคันนะแต่ว่าพื้นมันเปลี่ยนอยู่ เห็นอยู่
โอ้ยแต่กี้มันแปลนอยู่แล้วแต่เขาหว่าน
อืม
แต่เขาบ่ทันได้หว่าน
อืม
แปลนดีอยู่
เพื่อนปงหุ่มบานเครื่องปงไป
ทางใต้พู้นข่อย
นี่มันตั้งเอาใส่คันนั่นแดงๆนั่น ก็ได้อยู่สองตัวตั้งได้อยู่ นกมาดีดีบาน
นี่ล่ะมันมานี่จับนี่นี่
อืม เอามามาใส่มันลงของเฮามันลงอยู่ไกลๆก็ย่างออกไปเลย มันบ่เข้า
แล้วพวกอยู่คาใต้น่ะมันบินมาจับเรื่อยอยู่
อืม บัดนี้เพิ่นได้ยินเสียงคนเมากันแล้วมานกตอนมันบ่ทันหาวติมันหิว ก็สิเอามา
<laughs> เกือบ <laughs> เกือบตายน้ำ <laughs>
อ่ายังยังบ่ดึงได้ทางเหนือนี่มื้อนี้สิไปเบิ่ง
ข่อยย่างกายข่อยเบิ่งคุมื้อ ยามมื้อเช้า
ลืมเนาะ ไม่ค่อยอะ
เจ้าของนาครับบ่
มันบ่เท่า
เถียงเทิงพู้นบ่
อืม ไม่ได้มีบ่
ฮะ
กินใหม่
บ่แหล้ว
โอ้ยต่อยเงินเฮามื้อ
บ่มีแหล้ว
เอากินเอาหลับ
มีดจีหรี่ <laughs> ว่าแม่นแป้นอัดปาก <laughs> ว่าแม่นเอากาวติดปากไว้ มิดจีหรี่ มันสายครับ มันสาย เข้าใจ นกเอี้ยง นกเอี้ยง แดดครับ บ่พ้อดอก เฮ้ย มื้อบ่หมานก็บ่หมานเอาอีหลีนี่เนาะ ใส่ร่มปานนี้ก็ยังแดดอยู่ เอาครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะครับผม หนึ่งปลายนิ้วของท่านเป็นหนึ่งกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อๆไป เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ